ฉันว่ามันน่าสนุกดีออก แถมของรางวัลก็น่าสนใจด้วยนะ
<laughs> จะเริ่มกันได้หรือยังล่ะข้าอยากจะเห็นมันด้วยตาของตัวเอง
อาจารย์หลี่ไคซานก็อยู่ที่นี่ด้วย แต่ก็ไม่น่าแปลกใจเพราะความสามารถของเขามากพอที่จะมาอยู่ที่นี่ เพราะอย่างนั้นเขาจึงถูกคัดเลือกให้มาเป็นครูสอนที่นี่สินะ ฉันลงไปข้างล่างก่อนนะ จู้หยี
ซูฮอน นี่นายคุยอะไรกับเธอบ้างเหรอครับ บอกผมบ้างสิ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับ คุณยายผมบอกว่าถ้าใครได้แต่งงานกับเธอ คนคนนั้นก็จะโชคดีที่สุดเลยล่ะครับ <laughs> นี่ผมพูดอะไรไปเนี่ยสำหรับผมแล้วมันคงเป็นแค่ความฝันนะครับ
ชินหยาง สักวันนายจะเจอคนที่ใช่เอง ทำไมทุกคนต้องมองฉันแบบนี้ด้วยล่ะ
คงจะเป็นเพ่อนายขึ้นไปคุยกับเธอนะครับ ทุกคนก็เลยไม่ค่อยจะพอใจนะ
อะไรกัน ฉันอุตส่าห์ขึ้นไปช่วยเตะเจ้านั่นให้แท้ๆ
นายนี่ไม่เข้าใจอะไรเอาซะเลย พวกเขานะไม่ได้สนใจที่นายขึ้นไปเตะดราก้อนไฟหรอกนะ แต่ว่าพวกเขาอิจฉานายต่างหากล่ะ เพราะนายเดินขึ้นไปใกล้ชิดกับเธอ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขาไม่พอใจนาย ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ นายก็ควรระวังตัวนะครับ
ทุกคนฟังทางนี้ การรับน้องใหม่ปีนี้ มีของรางวัลสำหรับน้องใหม่มากมาย รวมถึงไพ่สองใบในมือของฉัน ไพ่ใบแรกคือ การฝึกฝนในห้องพลังงาน สามารถฝึกฝนในห้องพลังงานได้ฟรีถึง 12 ชั่วโมง เป็นที่รู้กันอยู่ว่าห้องพลังงานของมหาลัยเชียงเปขึ้นชื่อที่สุดในบรรดามหาลัยชั้นนำ
ฉันเคยได้ยินมาว่าห้องพลังงานน่ะถูกทำขึ้นจากหินวิญญาณขั้นสูงที่เต็มไปด้วยออร่า ฉันก็เคยได้ยินมาเหมือนกัน ฝึกในห้องพลังงาน1 ชั่วโมงเทียบเท่ากับการฝึกข้างนอก5 วันเลยล่ะ
ฉันกำลังมองหาการฝึกฝนทางจิตวิญญาณเพื่อพัฒนาการบ่มเพาะอยู่พอดีเลย ถ้าได้การ์ดใบนี้มาก็ไม่จำเป็นต้องฝึกข้างนอกอีกแล้ว
ไพ่ใบที่สองการ์ดดอกไม้ เป็นการ์ดที่นำทางเข้าสู่โลกแห่งดอกไม้ ในโลกแห่งดอกไม้ มีผลไม้วิญญาณหายากมากมาย ผู้ใดที่ได้ครอบครองการ์ดใบนี้ จะสามารถเข้าสู่โลกแห่งดอกไม้ได้
การที่สามารถเดินทางเข้าสู่โลกแห่งดอกไม้ช่างเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆเลย
การ์ดดอกไม้คืออะไรนะ ฉันเองก็ไม่เคยได้ยินเหมือนกัน โลกแห่งดอกไม้มันคืออะไรเหรอ
การสร้างเม็ดยาที่สมบูรณ์แบบนั้น ยากกว่าการสร้างรากฐานที่สมบูรณ์แบบ เพราะมันต้องใช้ผลไม้วิญญาณที่หายากที่เรียกกันว่าผลไม้สวรรค์ และมันจะเติบโตในทุกๆ500 ปี ในโลกแห่งดอกไม้เท่านั้น ถ้าฉันเดาไม่ผิด มันจะเติบโตในช่วงกลางของการฟื้นฟูออร่า ฉันจะต้องคว้ามันมาให้ได้ ไม่งั้นก็ต้องรออีก500 ปี
ส่วนชิ้นที่สามคือดาบชินเซียว ชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันดี
อ๋อนั่นมันดาบซินเซียวตำนานเล่ากันว่าดาบเล่มนี้สามารถสังหารปีศาจที่อยู่ในช่วงของการกัดสูงสุดได้ เป็นดาบที่มีความคมมาก หากใครได้ครอบครองก็จะมีพลังเพิ่มขึ้นอีก 30% ดาบเล่มนี้น่าสนใจจริงๆ ฉันรู้สึกอยากได้มันขึ้นมาแล้วล่ะ <laughs>
ของรางวัลอยู่ต่อหน้าทุกคนแล้ว เริ่มการแข่งขัน
หลีกไป ฉันขอก่อน <laughs> ดาบซินเซียวเป็นของฉัน เหรอ ดาบเล่มนั้นนะของฉัน ตัวเขียวอย่างแกนะไม่เหมาะหรอก ดาบซินเซียวเดิมทีเป็นดาบของสุสา ดังนั้นมันจะต้องเป็นของฉัน ฮะ อะไรนะ ฮ่าฮ่าอย่ามาเกะกะ แกมันอสูรฟ้า นี่แกคิดจะขัดขวางฉันอย่างนั้นเหรอ ถ้าข้าตอบว่าใช่ แล้วแกจะทำไม นั่นมันอสูรฟ้า เขาอยู่โซนเอและยังติด1 ใน 5ของน้องใหม่ปีนี้ด้วย ตำนานว่ากันว่าเผ่าอสูรฟ้ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับมหาลัยเชียงเป พวกเราก็ควรจะระวังตัวกันไว้ด้วยนะ ไม่ได้มีแค่นั้น ยังมีมังกรและก็เสือ แม้แต่อสูรฟ้าก็ยังไม่กล้าคว้ารางวัลทั้งสามเลย แต่ว่าดาบซินเซียวน่ะเป็นที่ต้องการมากสุด มันจะต้องตกเป็นของเขาอย่างแน่นอน เฮ้ย นี่พวกแกนะจะมองข้าด้วยสายตาแบบนั้นสิ แม้ว่าเผ่าพันธุ์ข้าจะแข็งแกร่งก็จริง แต่ตัวข้านะไม่คิดจะคว้าถึง3รางวัลหรอกนะ ไม่ต้องกังวล ข้ามีเพียงเป้าหมายเดียว2รางวัลที่เหลือนะข้าไม่สนใจ สูฮอนออกมา ใครกันนะซูฮาน ก็น้องใหม่ที่อยู่ในโซนเอไงล่ะ แล้วแบบนี้เขาจะรอดไหมล่ะเนี่ย ในเมื่อแกไม่ออกมา ข้าก็มีวิธี เอาตัวมันมา แกเป็นเพื่อนมันใช่ไหม ถ้างั้นก็เรียกมันออกมา